วันนี้วนิดามาถ่ายทำวนิดาเวอร์ชั่นพิเศษนะคะ เป็นเวอร์ชั่นเคลียร์หนี้นอกระบบค่ะ เดี๋ยวไงเชิญดูเบื้องหลังนะคะ
เอาตังค์ไปใช้เขาสักทีคุณใหญ่จะได้ มาแต่งงานกับเรา
ถ้าไม่กู้หนี้นอกระบบ ตระกูลมหาศักดิ์ก็คงจะไม่เดือดร้อนแบบนี้ แต่วันนี้รัฐบาลเขาเปิดให้กู้แล้วนะครับ ผมเอาเงินมาใช้คืนแล้วนะครับ มหาศักดิ์ฟื้นคืนชีพครับ เพื่อยุติเรื่องหนี้นอกระบบให้จบสักที
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกล
พี่กรณ์มา confirm ว่าจริงๆก็ช่วยจริงๆนะขนาด อีตาประจักษ์ยังช่วยเลยอ่ะในละครช่วยเลยอ่ะ
ถ้าโอนหนี้เข้าระบบแล้วเนี่ยรัฐบาลเขาจะจัดให้จริงๆเหรอคะ
จริงครับ
จังหวะคุณกรณ์เขาเดินนะดูจังหวะเขาด้วยนะ 1 2 3
รัฐบาลกำลังจะออกกฎหมายพรบทวงหนี้อย่างเป็นธรรม
มีฮีโร่ตัวจริงมาปรากฏแล้วใช่ไหม
อยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา
ถ้าไม่มีหนี้นอกระบบ คุณประจักษ์กับพิสมัยคงได้แต่งงานกันไปแล้วล่ะค่ะ
จริงครับ
ก็ จริงนะ
ไม่เห็น ที่จะสนใจคงพบเหตุอภัยพลัดกันไปทำให้คลาดคลา
ไม่ใช่คือไม่พอใจ
แต่คุณกรณ์คะ คุณประจักษ์กับดิฉันเนี่ยเรารักกันแล้วนะคะ
ไม่จริง คุณพี่เขารักดิฉันคนเดียวนะคะคุณกรณ์
เรื่องนี้ผมเชื่อไม่ได้จริงๆครับ
ไอโฟนน้อยกว่า
ได้ค่ะ
ครับ ตกไปแล้วครับ
เป็นหนี้และจบอย่างมีความสุขเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะในละครเท่านั้นนะคะ ในชีวิตจริงคุณก็มีความสุขได้ค่ะ เมื่อนำหนี้เข้าระบบ